สวัสดีค่ะ ตอนนี้พ่อแม่พี่น้องอยู่ในช่องของติ๋มกุสุมาลำเพลิน
หน้าก็สิบ่ล้างดอกบ่นี่
Official ความรู้สึกของลูกๆซอรอแซแลกับบ่ต่างกันแล้วกับแม่ติ๋มอันพ่อการใช้แล้วเนาะ เป็นไดลูกล่ะ ความรู้สึกตอนนี้เป็นยังไง น้องปาย
จะแบบเท่
จบแบบเท่
ๆจะแบบเท่ๆแม่รู้สึกแบบ
โอ้ย
รู้สึก
น้องเอเป็นไงลูก
เฟล
fail แม่
เฟล
มันหัวก็เล่นได้คราวเดียวแล้วบัดนี้พี่น้องเพิ่นก็เพิ่งหัวก็มาจั่งซี้
เออ
แม่น
แหม
ลางคนเขาก็หาก็มา
แม่นหนูก็ว่าโอ๊ย
แม่น
แม่น แล้วก็รู้โตนเพิ่นเดะหัวก็มาหัวก็เข้า
แล้ว เด็ดตัวแล้วเนาะ
แต่ว่าใครอยู่ดอกบอยเพิ่นบอกว่า
เพิ่นอั่น ให้บัตรคืนให้
เพิ่นให้
เพิ่
เงินคืน
บัตรคืน
นแม่นแม่นแม่น
160
เพิ่นให้บัตรคืนค่ะ
เพราะว่า
เรื่องก่อนอีกแล้ว
อันลูกป้าช่วยเนาะน้องออเรนเพิ่นขึ้นบานให้
แม่นแม่นค่ะ รู้โตนผู้จัดพร้อม
ผู้ลางคนเพิ่นกะบ่เอา บ่เอาเงินคืนผู้ลางคนเพิ่นกะน้องตาเป็นจั่งใดลูก
ครับ กำลังมันหัวสิขึ้นเต้ยลาครับ
เออเออ
ว่าเที่ยแรก
คิดว่าแม่นตอนแรกคิดว่ามัน
สร้างเลิก
ว่า
สิบ่ให้เลิกเลย
ว่ามันสิได้เล่นต่อจักแบบ
แม่น
ว่าสิได้เล่นแบบจัก
อย่างน้อยก็ตัดเข้าเต้ยลาจั่งซี้จักครึ่งชั่วโมงซี้ก็ได้เนาะ
อย่างน้อยก็ได้เต้ยลาเอออันนี้ก็คือแบบ
เที่ยแรกเพิ่นว่าสิให้สามเพลง
แม่น
เที่ยแรกว่าสิให้สามเพลงเอาไปมาได้เพลงเดียว
ในเพลงเดียว
สวนให้
สุดยอดมาก แบบ
ยังทำหน้าที่บ่เต็มที่เลยพี่น้อง
ไม่เต็มที่
อุตส่าห์แต่งหน้าบักห่า
เด็ดตนผู้เบิงเด็ดตน ลูกๆทีมงานน้ำพร้อม
บ่สมกับมื้อนี้อากาศดีดีเดะ
พระเอกวิทย์เป็นจั่งใดลูกมื้อนี้ความรู้สึก
ครับ
สวัสดีค่ะลูก ความรู้สึกตอนนี้เป็นยังไง
จักแม่เบิดคำสิเว้า
หมดคำสิเว้าเล่นบ่โอ้
ว่าจั่งใด
ยเนาะ
ถ้าฉันบ่ได้ขึ้นช่วงลำ
บ่ต่างกันดอกลูกเอ้ย
ครับ
ความรู้สึกแม่ติ๋มก็บ่ต่างกัน
ซ้ำสอง เดี๋ยวสิได้เล่นเนาะบ่ได้เล่น
เป็นน้ำเจ้าศูนย์น่ะล่ะ
<laughs>
ผู้ใดบอกให้เจ้าศูนย์
ฮะ <laughs>
ไม่ไงฮา
มาไหว้ข่อยเนาะข่อยก็ศูนย์ตัว
ก็ว่าจังไหน
มาไหว้ข่อยว่าข่อยถ่ายคลิปข่อยโศกข่อยเศร้าว่าซั่นสิให้ข่อยเต้นแห้งเต้นกายอยู่ติข่อยว่าข่อย
เจ้าบ่ยิ้มบ่แย้มบ่
เออๆ
ศูนย์
เป็นนำแม่
เอา
มันสรุปแล้วเป็นนำแม่ติ๋มแม่นบ่นี่ก็เลยยกเลิก
โอ้ย โอ้ โอ้
นี่แม่นบ่ดีเนาะ
อัน คลิปเจ้าหั่นพะนั่น
อืม
เจ้าถ่ายเจ้าโศกเจ้าเศร้าไรคนหนีหมดแล้วพะนะ
อ้าว
วางสิแล้ว
คือสิโศก
หนีก็หนีโลดวางสิแล้ว
แม่ทั้งไห้ทั้งไห้ติจั่งใดคือว่าโศกคือเศร้าแท้
เอ อเฮาก็สไตล์เฮาเว้าแบบนี้เนาะมันสิวางนี่
อั่น แม่ก็บ่มีแต่ย่างจั่งซี้ก็เมื่อยแล้วเนาะ สิเทิง
แม่น
ร้องเทิงโฮไปมันก็สิใจขาดพอดีแหล้วพี่น้อง
เฮาก็เว้าจั่งซี้ เป็นไงคุณพ่อคะคุณพ่อยุทธคะความรู้สึกมื้อนี้เป็นจั่งใดนะคะ
มันเป็นสไตล์เจ้า
เว้าบ่ออกแม่เว้าบ่ออก
โอ้ยเนาะ
ตั้งแต่มื้อพู้นล่ะที่เว้าแต่พัทยาก็พอแรงแล้ว
แม่นแต่มื้อนั้นก็เก็บกดดันมา
มื้อนี้
พอแห้งแล้ว
ได้จักหน่อยก็บ่ได้มื้ออื่น
มื้ออื่นบ่เป็นหยังครับมื้ออื่นบ่มีปัญหา
แม่นบ่
พรุ่งนี้ไม่มีปัญหา
มื้ออื่นเรามาเริ่มตั้งแต่6 โมงแม่นบ่ครับมื้ออื่น
แม่นนำไปฮอดเฮาก็
นำตั้งแต่ตะวันมันตกดินนำเลย
ตะเวนมันตกดินนำเลย
แม่น
คืนกำไรกับพี่น้องเต็มๆมื้อนี้ก็เลยคุยกับน้องแล้วล่ะน้องก็เรียนว่าไม่เป็นไร ก็คืนบัตรให้พี่น้องเพื่อที่จะ
ผู้เอาก็เอา ผู้สนับสนุนก็
เอาใจ แม่นแต่ส่วนหลายก็บอกว่าบ่เอาดอกบ่เอาดอก
เอาใจแลกใจคือว่า
ก็ขอบคุณผู้ที่เพิ่นให้ความเมตตาเราล่ะ
แม่นอยู่พี่น้อง
FC ก็ฮักอีหลีเดะ
แต่ว่า แต่ว่าส่วนมากก็ผู้บ่เอาหลายๆกว่าแม่นบ่
ผู้บ่เอาหลายๆ
แม่นเพิ่นก็เข้าใจเนาะแม่จักมันเฮ็ดจั่งใดเนาะ
อืมบ่ แม่นเพิ่นเข้าใจ
มานี่ก็ฮักกันอีหลีเดะจั่งมา
มันก็เอาสุดๆแล้ว
แม่น
ฮักกันอีหลีจั่งมา
พี่น้องกำลังสิเต็มแล้วเนาะ
เออ
บักหลายเด้หลายหลายกว่ามื้อ
แม่น
มันไกลไปไหมล่ะลูกถ้า
หลายกว่ามื้อขึ้นวานนี่
เอาของมาวางตรงนี้ที่จริงมันน่าจะเปิดสังกะสีไปได้
พระเอกโบ้พี่น้อง
โอ้โฮถ่ายรูปลงชั่วโมง
นิดนึงเด้ เพชรกล้า ฮะ
บัดใดเลยบัดใด
ติดรถอะไรเปิดสังกะสีออกไหม
อ๋อ ว่าอยู่อั่นกำลังไสหัวเตรียมขึ้นนั่น ชุดเพชรนี่ล่ะ
จังว่าอยู่
เสียงค่อยลงค่อยลงเพลงอั่นช่วงแม่ช่วงอั่น
เออ
สาวหางเครื่องจบปุ๊บสิมาช่วงอั่นอิหยังก็เมเล่ศิริพร
ผ่อนลงผ่อนลงมีปัญหาแล้วเด้อว่าบัดนี้
เสียงค่อยลงค่อยลงจั่งใดจั่ง แม่น หรือว่าเพิ่นผ่อนมอนิเตอร์หรือว่าได้ยินแต่ทางหน้าคือเสียงค่อยลงซั้นดอกบัดได้ยินคนว่าเอ้า
เออเนาะ
เขาให้ลดเสียงลดแล้วลดอีกลดแล้วลดอีกเอาไปมาดับซ้ำก็เลยโอ๊ยเนาะใจสิลุกสิขาดนำนั่งใส่หัวมันรุ่นอยู่หลังร้าน
มันก็ยังดีเด้ที่แฟนเพลง FC แฟนคลับเราบ่ดึกค้อนดึกหยังบ่โวยวายเนาะ
แม่น
แม่น
มีก้อนหินอยู่ประมาณสามลูก
ก็บ่เป็นหยังก็บ่เป็นหยังก็ให้อภัยเพิ่นสำหรับเมาเมา
เขาเจ้าดึกหยอกเขาเจ้าดึกหยอกเขาเจ้าหยอก
มีก้อนหินผู้เมาเนาะพ่อ
เขาเจ้าหยอก
เพิ่นดึกหยอกซื่อๆดอกคันเพิ่นดึกอีหลีเพิ่นก็ดึกก้อนบักใหญ่แต่ได้ดึกน้อยๆพอปอก
<laughs>
เข้าใจอยู่ จั่งใดพี่น้องทั้งสองช่องนะครับก็ให้กำลังแรงใจทีมงานป๋าช่วยคือเก่า
ครับ
แม่นแม่นแม่นพี่น้อง
เด้อเรียกตนน้องน้อยๆกำ
แม่นอยู่
กำลังหัด
ลังสิอยากก้าว แค้นสืบสานงานพ่อ
สานต่อสานต่อบ่ทันได้
กำลังสานต่อเทิง
แม่น เจอ
คันแม่น
งานลูก
ปัญหาทุกอย่าง
นกบ่ทันได้หัดอันหัดบินบ่ทันได้แข็ง
โอ้ย ขนหดว่าไผว่าบินออกจากรังนี่ตก
โอ้ยตกปุกเลย
ตกแล้วตกอีกจักอิหยังสิกิน อยู่ทางใต้เดี๋ยวนี้น่าจะกินซองสำหรับแต่ว่าจั่งใดมันสิตกหยังสิตก้แม่นอยู่ดอก
โอ ยเนาะเสียตนมีแต่เห็นใจ
ตนเหลือตน
แฮ่งสถานการณ์แนวนี้พร้อมเนาะมันบ่ได้ปกติคือจั่ง
แม่น
แม่น
ตอนบ่มีโรคมีภัยแบบจัด
แม่น ย่างไปมันก็เฮ็ดหน้าจืดอยู่เอาไงล่ะพ่อ
แฮ่งยากเพิ่มขึ้นมาอีก
บ่ต่างกันบ่ต่างกัน
เหลือตนน้องเอาเล่นเนาะ สารงานต่อจากพ่อก็สิไปให้ สุดๆพู้นล่ะ เดี๋ยวน้องก็แข็งเองดอกเดี๋ยวน้องก็แข็งเราก็สิค่อยนั่นอยู่ครับ
แม่นเดี๋ยวก็เก่งเดี๋ยวก็เก่งงานมันก็ต้องมีอุปสรรคเป็นธรรมดาล่ะ
แม่น
เป็นไงอาจารย์ เมื่อยบ่
บ่ทันได้เมื่อยเทื่อครับ
โอ้ยบ่ทันได้ทำงานเต็มที่เลยแม่นบ่
เสียงค่อยลงค่อยลงใส่หัวนี่ก็
ทีมงานอาจารย์นักดนตรี
ใจบ่ดีข้างหลังก็สิใส่ดีบ่วะ ใส่ได้ถอดซ้ำแหม
บ่ต่างกันแต่ละคนพี่น้องความรู้สึกแบบว่าศิลปินคือเราไม่ได้ทำงานเต็มที่เออทำงานไม่เต็มที่แม่ติ๋มก็
แม่น แต่งหน้าแล้วแล้วสิขึ้นง่ายอยู่
จักสิถอดมงกุฎรึจักสิ เก็บของรึจักสิจั่งใดแหน่
อืม
รู้แต่ว่าลูกน้องบ่ถอด
ใส่ไปเลยเนาะ
ขนตาก็ยังบ่ทันได้ถอด
อันนี้แฮ่งบ่ถอดอิหยังเลยถอดแต่หัวแล้วก็ออกมาโลด
แม่น แม่น
หากินข้าวกินน้ำพักผ่อนบ่แม่นเดินทางแคิดว่าได้พักไว
แม่น
โอ๊ย แต่ว่าก็
นั่นแหละโอ้ แต่เราทำงานไม่เต็มที่เลยทีนี้
คิดหน่วยใจอยู่เดะ
กูอยู่ป่ากล้วยก็อยู่ได้พี่น้องทางฟังคุณก็ได้
แม่น มื้อนี้ได้อยู่ป่ากล้วย
อยู่ไป
ผู้อยู่ป่ากล้วยเทิงไสหัวเทิงฟังเสียงยังว่า
เอาบ่
โอ้ ได้อยู่ป่ากล้วย
เอาบ่ <laughs> มองดูเต่าเก็บของพี่น้อง
สุดสุดหมู่พู้นติเดะ เทิงไต่เทิงอั่น ลุ้นว่าสิได้เซายามใด บัดใดเสียงค่อยลงค่อยลงจั่งใดจั่งปิดไปบาดหนึ่ง โอ้
ไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหวเลย
แม่นแหล้ว
เบื้องหลังในการเก็บของพี่น้อง
ก็เลยได้เช็ก
เก็บสิ่งเก็บของ
สวัสดีค่ะ
<laughs> สวัสดีค่ะคุณลูกสาว ค่ะ
มันใช่ดาไปแล้วดอกหนึ่งครับ เป็นเอกลักษณ์ครับห้าแดกดาก ห้าแดกดาก
ห้าแดกดัก
เอาไหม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 
ห้าแดกดัก หัวสุดใจ
ให้พี่น้องมือกับหัว
โอ้
ไปที่เดิม
กินเด้ กินเด้ล่ะ
บ่ได้ถ่ายคลิปดอกแต่ว่าไลฟ์สดพี่น้องเดี๋ยวเบิ่ง
ไปส่งข่อยก่อนแล้วค่อยมาหา
เพิ่งตั้งเวทีแล้วครับพี่น้อง เย็นเดินนี่แล้วยัง
โต๊ะเอาโต๊ะ
ปล่อยลงเด้อ
ก็บอกกระเป๋าออกก่อน
นี่นะเวทีพี่น้อง
ป๋าครับ ครับผม ต้องเจอไฟฟ้าอยู่พรุ่งนี้นะป๋านะ
ตากระเป๋าออกแม่แม่สิเหยียบ
เจ้าลงมาก่อนไปส่งข่อยก่อน
อันนี้นะเวทีพี่น้อง เวที FC กับบ้านเลยครับ ไม่ไปค่ะวันนี้ รอปลาร้าก่อนเด้อ น้องสุรอปลาร้าก่อนนี่อันจะเอาปลาร้าไปฝากแม่ฮะ
อ๋อรออะไรนะแม่ รออะไรนะ
กำลังมารอปลาร้าก่อน
อ๋อถ้างั้นต้องเจอน้องอยู่ที่นู่นเปล่าที่รถอะค่ะแม่
ฮะ
ที่รถอะ
เออกำลังมา10 กิโลนี่ก็สิฮอดแล้วนี่
อ๋อจ้าได้เราไปรอที่รถก็ได้
รอก่อน เออรถจอดไหนอ่ะ
รถจอดอยู่ตรงโรงจอดรถนะ เมืองแล้วเราย่างไปอีกแล้วเราบ่สนใจหนูสิแทนที่สิพาหนูเอาของไปไว้รถก่อน
ตรงไหนอ่ะ พี่น้องอันนี้นะเวที
อย่าบอกนะว่าเธอ
เกิดเหตุการณ์บ่สงบเลยพี่น้อง อันนี้ตอนนี้สดๆ หน้าเวทีเลยพี่น้อง บ่รู้เรื่อง วุ่นวายค่ะพี่น้องเอ้ย วุ่นวายมากเลย สถานการณ์หน้าเวทีก็ประมาณนี้นะคะ สิเอาบัตรคืนก็เอา ผู้บ่เอาก็บ่เอาพี่น้อง น่าเห็นใจอีหลี
ลดแล้ว ลดแล้ว
สวัสดีค่ะ
กลับยังไง
กลับห้องน้องมารับ
ค่ะ จำหนูได้ไหมเนี่ย ไม่อยากถ่าย
บ่ถ่าย บ่ถ่าย
งานมา